คำถามก็คือว่าวันนี้ที่ประชุมใหญ่เนี่ยของศาลปกครองเนี่ยพิจารณาในวาระอะไรเรื่องที่เสนอเข้าเป็นไปตามที่ข่าวปล่อยออกมาหรือเปล่าว่าห้าต่อศูนย์ขององค์คณะอนุ ที่เป็นตุลาการเนี่ย
เจ้าของสำนวนเนี่ย
เจ้าของสำนวนเนี่ยแล้วก็เสนอไปคือเสนอไปเนี่ยวินิจฉัย คำร้องนั้นเลยใช่ไหมนะฮะกับการเยียวยามันมีสองก๊อก
ครับ
เสนอให้เยียวยาหรือเสนอให้ดำเนินการพิจารณา ในองค์คณะ
อืม
นะครับขอสืบพยานนะพูดง่ายนะครับหรือไม่ใช่หรือแค่พอสอบหมดแล้วเนี่ยก็สรุปเลยส่งเข้าที่ประชุมใหญ่
แค่นี้ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าน่าจะเป็นความลับพอสมควรนะครับก็คงหลังจากที่กระบวนวิธีพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดเนี่ยซึ่งท่านประธาน ศาลปกครองเนี่ยก็ใช้ข้อกำหนดที่ชัดเจนแล้วก็ใช้เงื่อนไขของการนำเข้าที่ปกครอง สูงสุดและที่ประชุมใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามมากเลยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนถ้ามตินี้ออกมา ทั้งสองข้างคือทั้งเยียวยากับการ รับหรือไม่รับคือวินิจฉัยคดีนะครับถ้าในเป็นอย่างนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ก็คือมีเป็นทางสองแพร่ง ทางแพร่งเดียวก็คือแพร่งสุดสุดตรงเลยคือ ไม่เยียวยาไม่รับคำร้องนะก็ถือว่าเป็นการปิดฉากของตัวบิ๊กโจ๊กไปโดยกฎหมายเลยนะฮะกฎหมายที่บัญญัติไว้ว่าให้ยื่นศาลปกครองคำวินิจฉัยศาลปกครองสูงสุดเป็นที่สุดแล้วไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ ก็ถือว่าจบเลย
แต่ตอนนี้ต้องประเด็นนี้ต้องเข้าใจว่า คือจบจากการกลับรับราชการนะคือคำร้องนั้นเท่านั้นเองนะฮะคือหมายถึงว่าคำร้องให้ออกไว้ก่อนเท่านั้นเองนะครับคือหมายความว่าคำสั่งที่ให้ออกราชการไว้ก่อนนั้นจบ ไม่มีมลทินเลย
ผู้การเดี๋ยวผมจะถามต่อว่าถ้าจบในชั้นนี้ บิ๊กโจ๊กยังเหลือช่องทางการต่อสู้อะไรไหมแต่แต่ขอขอทวนก่อนอีกที
เยอะ ครับ
ย้อนกลับไปเมษายนที่ผ่านมา
ครับสิบแปดเมษายน
บิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรตอนนั้นท่านเป็นรักษาราชการแทนผบตร
ครับ ครับ
ท่านมีคำสั่งสองฉบับติดกันเลย
ใช่ครับ
สอบวินัย
ครับ
แล้วก็ให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ครับ
จากนั้นบิ๊กโจ๊กไปฟ้องที่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมของตรก
ครับ
พคตร
ครับ
กพคตรยกคำร้องยกอุทธรณ์
ครับ
ตามกฎหมายใหม่กพคตรเสมือนว่าเป็นศาลปกครองกลางศาลปกครองชั้นต้นเลยนะ
ศาลปกครองชั้นต้น
ฉะนั้นบิ๊กโจ๊กเหลืออีกช่องหนึ่ง
ครับ
ไปศาลปกครองสูงสุดวันนี้แหละที่เราลุ้นกันเนี่ย
ให้ให้น้อง ใช่ครับอันนี้ที่ลุ้นเนี่ยไม่ใช่ลุ้นว่าผิดถูกนะครับลุ้นแค่คำสั่งนั้นชอบไม่ชอบเท่านั้นเอง
เพราะตอนนั้นบิ๊กโจ๊กพยายามจะสู้ว่า ออกจากราชการก่อนจะสอบวินัยได้อย่างไร
ใช่ครับมีประเด็นเดียวเท่านั้นเองนะครับและประเด็นที่แถมในคำร้องนั่นก็คือมีสิทธิ์ที่กฎหมายเขียนไว้เลยมีสิทธิ์ขอให้เยียวยา มีคำวินิจฉัยที่จะออกมาสองอย่างเท่านั้นเองคือยกคำร้องหรือรับคำร้องหรือวินิจฉัยคำร้องแล้วก็เยียวยาหรือไม่เยียวยามีแค่นั้นเองนะครับถ้าเกิดกรณีทั้งทั้งหมดเป็นลบเนี่ยลบก็คือไม่เยียวยาไม่ ไม่รับคำร้องที่ที่ที่มา พูดง่ายก็จบเลยแต่ถ้าออกมาเป็นสองอย่างคือสุดโต่งเลยคือยกคำร้องเออไม่ยกคือรับคือเห็นว่าไม่ชอบนะครับแล้วก็ให้เยียวยาด้วยอันเนี้ย มีปัญหาตามมา
ถ้าให้เยียวยาสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือตราบใดที่ยังไม่มีข่าวยืนยันเราก็ต้องวิเคราะห์ไปสองทางก่อนนะ
ใช่ครับ
ถ้าให้เยียวยาคุ้มครองบิ๊กโจ๊กหรือบอกว่าคำสั่งนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
บิ๊กโจ๊กกลับมายังไงฮะในเมื่อเพิ่งจะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งไปแล้ว
อันนั้นเป็นกระบวนวิธีของรัฐบาลฝ่ายนิติบัญญัติที่ต้องทำงั้นเป็นวิธีการที่ต้องรับคำพิพากษาคือคำที่ศาลปกครองชี้เนี่ยชี้คือผู้ถูกร้องมีสามคน อ่าหนึ่งมีตัวผบ มีตัวกพคตรแล้วก็มีตัวนายกรัฐมนตรีงั้นสามคนเนี่ยจะได้รับคำสั่งเนี่ยให้ปฏิบัติยังไงงั้นก็ต้องไปดูลงรายละเอียดว่าศาลท่านสั่งให้ทำอะไรนะฮะถ้าสั่งให้ทำคือสั่งให้ผู้ร้องผู้ถูกร้องที่หนึ่งทำนี้ผู้ถูกร้องที่สองทำนี้ผู้ถูกสั่งที่สามทำนี้นะครับก็ต้องทำไปตามคำ คำสั่งคำวินิจฉัยของศาลอันนี้คือคือสาระอันที่สำคัญ
วินิจฉัยของศาล พูดง่ายๆถ้าศาลบอกให้บิ๊กโจ๊กกลับเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ปัญหาของบิ๊กโจ๊กแล้วไปอยู่ที่เรื่องของรัฐบาล
ใช่ครับ มันมันก็เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการเข้าสู่ตำแหน่งกลับมาเนี่ยคือเยียวยาเนี่ยให้มาอยู่ตำแหน่งรองผบคราวนี้รองผบขณะนี้มีตำแหน่งว่างไหมตำแหน่งนี้ยังอยู่เปล่า
ยังไม่ตั้งนะตอนนี้
ยังไม่ตั้งแสดงว่ายังไม่ตั้งคราวหน้าก็มีรองผบคนหนึ่งละไม่ได้เป็น มีผู้ช่วยคนหนึ่งละ
อ๋อเดิมที่อาจจะขยับขึ้นมาจาก
ผู้ช่วยทัชชัยนะ ผู้ช่วยทัชชัยอ่ะตรงตรงเลยผู้ช่วยทัชชัยไม่ได้ขึ้นนะ
อันนี้อันนี้เรียงลำดับตามอาวุโสแล้วอาวุโสสุดท้ายจะหลุดไป
ใช่ใช่ใช่ตามผู้สง ใช่
ถ้าบิ๊กโจ๊กกลับมา
ใช่ครับ
แต่ถ้าบิ๊กโจ๊กไม่ได้กลับมาก็ดันขึ้นมาเพราะว่าจากผู้ช่วยขึ้นรองเนี่ยอาวุโส ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
ถูกต้องครับสามคนแรกได้ส่วนคนสุดท้ายคนที่สี่เนี่ยจะไม่ได้
อันนั้นมันจะมีผลในจังหวะที่ตอนนี้ตั้งแค่ผบตร
ครับ
ระดับล่างลงมายังไม่ได้ตั้งทุกคนยังเป็นรักษาราชการแทน
ครับ ใช่ครับ ยังไม่เข้าสู่วาระการแต่งตั้ง
รองผบตรอยู่นะ กลับกันถ้าหากว่าศาลบอกว่าคำสั่งอย่าให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการชอบด้วยกฎหมายแล้วและไม่มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวด้วย
ครับ
ถือว่าบิ๊กโจ๊กหมดวิธีการต่อสู้ผ่านช่องทางนี้ถูกไหม
คือ ไม่ใช่ผ่านช่องทางนี้จะมีอีกอีกรอบหนึ่งหลังจากมีคำวินิจฉัยคดีวินัย
อืม
เพราะคดีวินัยจะต้องตัดสินปลดออกหรือไล่ออก มีอยู่สองสองประเด็นเพราะวินัยร้ายแรงอันนั้นคือจะมาที่ศาลปกครองสูงสุดนี่อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ครับอันนั้นคือคำสั่งนั้นคือบิ๊กโจ๊กสามารถร้องที่นี่อีกรอบหนึ่ง
อันนี้มันแค่เรื่องคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ใช่ครับ
สมมุติว่าศาลบอกชอบแล้วคำสั่งของบิ๊กต่ายวันนั้นชอบแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
บิ๊กโจ๊กก็ต้องไปสู้ต่อในคณะกรรมการวินัย
ใช่
ของตร
ใช่ครับ
ซึ่งตั้งตั้งแต่สมัยที่แล้ว
ขณะนี้ วันที่สิบแปดนั่นแหละไอ้ไอ้บันทึกนี่แหละที่มันเป็นเหตุคำสั่งนี่แหละที่เป็นเหตุให้มีการฟ้อง คำสั่งให้ออกเพราะว่าคำสั่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนี่ยกับหนึ่งเจ็ดแปดเนี่ยมันติดกันนะครับแล้วที่มีการไล่กันแล้วก็ไล่แล้วก็บอกว่าคำสั่งตั้งวินัยหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนี่ยวันที่สิบแปดเนี่ยออกมาแล้วก็มีการพูดคุยในรายละเอียดหลายเรื่องนะที่เป็นก็อสซิปกันและสื่อก็เอามาลงกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ปรากฏว่าการที่ตั้งประธานเนี่ยจะต้องมีประธาน ถึงจะถือว่าคำสั่งนั้นชอบ คือเริ่มเริ่มนับนะบิ๊กโจ๊กเขาต่อสู้ฮะประเด็นนี้นะเขาต่อสู้ในประเด็นนี้นะครับว่า ในประเด็นของการรับประธานเนี่ย ประธานเนี่ยจะมาไม่มาเนี่ยแต่คำสั่งลงวันที่ไปแล้วนะครับแล้วที่ที่ผมเห็นเห็นต่างจากที่มีคำวินิจฉัยต่างๆนะฮะผมคิดว่ามันมันทำให้บิ๊กโจ๊กเสียสิทธิ์ไปแล้วเพราะว่าสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเอาคำสั่งนี้มาขึ้นหัวเลยนะมาขึ้นหัวในคำสั่งที่ส่ง บิ๊กโจ๊กกลับมา จะถามว่าบังคับหรือยัง
บังคับแล้วเพราะบิ๊กโจ๊กต้องย้ายกลับมาแล้ว
อ่า แล้วจะต้องไปรอประธานกรรมการสอบคือท่านรองสวาวุฒิได้ยังไง นะครับไปดูในคำวินิจฉัยกปกตรที่จะเปิดหรือไม่เปิดนะผมก็ไม่รู้นะจะเขียนแบบนี้นะครับนั่นคือประเด็นหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตรงเนี้ยว่ามันเริ่มนับเมื่อไหร่ทำไม
ใช่
ไม่มีประธานตั้งแต่ในคำสั่งแต่งตั้งเนี่ย
เขาถือว่ายังไม่มีการสอบสวน
แล้วมันจะมีผลยังไงในทางเทคนิคเวลาสู้กัน
ก็ในหนึ่งร้อยยี่สิบมันมันต้องบอกว่าอยู่ระหว่างสอบสวน
อ๋อ
เห็นไหม
ถ้ายังไม่มีประธาน
อ่า
ในคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบ
ก็ยังไม่ ก็ยังไม่มีการสอบสวนแต่ถามว่าคดีนี้มันมีการสอบสวนมาตั้งแต่สมุทรปราการแล้ว
อืม
นะไปดูที่สอบคลิกและขยับและขยำด้วยกฎหมายฉบับใหม่ว่ามีผู้ผู้ถูกผู้ถูกสอบสวนเนี่ยหลายคนหลายต่างยศนะก็เลยออกคำสั่งนี้มาใหม่นะครับและไอ้คำสั่งนี้ก็ดันทะลึ่งไปเป็นคำสั่งที่ส่งตัวบิ๊กโจ๊กกลับมาเพื่อดำเนินคดีไล่ออกปลดให้พักราชการ
อืม
เห็นไหมนี่ก็คือคือเขาเรียกเขาเรียกว่า workflow หรือเขาเรียกว่า process นะครับมันเป็นที่บิ๊กโจ๊กเขาสู้ก็คือมันสู้ในเรื่องของ legal process คือกระบวนนิติกระบวนการเนี่ยชอบไม่ชอบนะครับเขาไม่ได้สู้ว่าเขาผิดหรือถูกนะ
แต่เวลาพิจารณาคดีวินัยเนี่ยมันก็กึ่งกึ่งเหมือนกับขึ้นศาลเหมือนกันถูกไหมครับก็ต้องไปแสดงยังไงมันก็ต้องไปแตะเนื้อของคดีเส้นเงินโยงกับเว็บพนัน
ครับ ก็เป็นระบบ
บี เอ็น เคอยู่ดี
เป็นเขาเรียกเป็นพยานหลักฐาน ที่จะลงโทษทางวินัย
อืม
นะแต่ทางวินัยเนี่ยมันมีบทลงโทษในเรื่องของการไปมั่วสุมไปอะไรพวกนี้ไม่จะต้องไม่ต้องถึงทำผิดกัน ขนาดร้ายแรงแต่นี่เขาเขาถูกกล่าวหาว่าถูกดำเนินคดีถูกกล่าวหาในคดีอาญานะฮะนั่นคือคือประเด็นหนึ่งที่เขาถูกกล่าวหาแต่นี่ไอ้กลับมาที่คดีวินัยเนี่ยคดีวินัยขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนเพราะว่าสราวุธเนี่ยยังยังเขาเรียกเกษียณไปแล้ว
ครับ
ยังไม่มีการตั้งตั้งประธานใหม่
อ๋อประธานก็พ้นไปตามการเกษียณอายุราชการของพลตำรวจเอกสราวุธ
อ่าอ่า ใช่เมื่อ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 ไม่มีตั้งเนี่ยถามว่ารองประธานที่นั่งอยู่เนี่ยนั่ง นั่งหัวประชุมต่อไปเรื่อยๆได้ไหมนะครับก็ต้องไปดูว่า ข้อกำหนดหรือกฎเกณฑ์ของกตลเนี่ยว่าด้วยการสอบสวนคดีวินัยที่เอามาอ้างในกฎกตลปีสี่สิบเจ็ดน่ะซึ่งไม่ใช้กฎกตลปีหกห้าเพราะยังไม่ออกว่าด้วยการสอบสวนคดีวินัยนะโดยไม่เอาหนึ่งร้อยยี่สิบมา มามาวางเป็นมาตรฐานแต่กลับไปยังใช้แปดสิบเจ็ดเดิมซึ่งผมพูดไปแล้วคราวที่แล้วอันนี้คือมันเป็นความลึกของมันนะนะครับแต่พูดง่ายๆว่าไปใช้กฎกฎหมายเก่า มันก็ยังอยู่ในระหว่างการสอบสวน คดีวินัยแต่นี้ไอ้คดีวินัยเนี่ยสาระสำคัญคือต้องพิจารณาแล้วลงโทษ ลงโทษถ้าผิดนะถ้าไม่ผิดก็ก็ เขาเรียกยกโทษไปนะครับถ้าลงโทษก็มีอยู่สองอย่างคือคดีวินัยร้ายแรงที่สำคัญสำคัญก็คือไล่ออกปลดออกอันนี้แหละคือบิ๊กโจ๊กจะร้องนี่อีกรอบหนึ่ง ถ้าคำสั่งไล่ออกปลดออกนี่คือเส้นทางที่บิ๊กโจ๊กต้องกลับมาที่ ประธานศาลสูงประธานปกครองสูงสุดอีก
ปกครองสูงสุด
อีกรอบหนึ่ง
อ๋อเมื่อผลของคดีวินัยมันจบ
ใช่
เอ๊ะจากคดีวินัยต้องไปกพคตรอีกไหม
เออไปฮะ
อ๋อก็ขั้นตอนเหมือนกับเหมือนกับตอนรอบแรกเนี้ย
ก็ร้องต่อไปเนี่ยร้องไปเรื่อยๆคือมันเป็นรอบ
สมมติคดีวินัยออกมาบอกบิ๊กโจ๊กผิดบิ๊กโจ๊กไม่เห็นด้วยก็ไปร้องต่อกพคตร
อ่าอ่า ไปร้องเนี่ยร้องไปเรื่อยตามเนี่ยแหละครับเหมือนเช่นเดียวกับคำสั่งคือร้องคือเป็นสิทธิของข้าราชการตำรวจอ่าที่จะร้องต่อ
ซึ่งรายละเอียดในการพิจารณามันจะต่างจากคดีแรกแล้วเพราะคดีแรกมันว่าด้วยคำสั่งของบิ๊กต่ายณวันนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อันนี้จะว่าด้วยวินัยที่ตัวเอง
อันนี้กำลังจะจบเรื่องนี้ถ้าหากว่าศาลชี้ว่าบิ๊กโจ๊กยกคำร้องไป
ใช่
คำสั่งนั้นชอบด้วยกฎหมายแล้วแต่ยังเหลือช่อง
ใช่ครับ
ระหว่างการต่อสู้คดีวินัย
ถูกต้อง
ที่แกจะกลับมารับราชการได้
ใช่ครับ
หรือ
ถ้าถ้าคดีวินัยลงโทษเบาอ่ะถ้าหลักฐานไม่มีอ่าและยก
แล้วมันแล้วมันจะสมเหตุสมผลกับที่ให้แกออกจากราชการหรือเปล่า
ใช่แกก็สามารถใช้สิทธิอ่าเขาเรียกว่า มีมลทินมัวหมองไหมในนั้นน่ะคือในการสอบคดีวินัยเนี่ยมันก็จะมีพูดถึงเรื่องการมัวหมองเกี่ยวกับคดีไปยุ่งเกี่ยวกับการกระทำผิดอะไรก็คือผู้นี้กรรมการจะต้องลงความเห็นไว้นะครับลงความเห็นในคดีวินัยนะถ้าลงต่ำกว่าไล่ออกปลดออกเนี่ยก็ต้องมีเหตุผล
ครับ
แล้วก็จะรับกับรับราชการไหมเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเอง ยอมรับคำสั่งนี้ไหมถ้าไม่รับคำสั่งนี้ก็ร้องกพคตรต่อนะกพคตรชี้อีกก็มาร้องประธาน
ก็ว่ากันไป เอาเป็นว่าตราบใดที่ช่วงระหว่างการต่อสู้ยังไม่หมดอายุราชการของบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ยังมีลุ้นอยู่เสมอเอา
ครับครับ มี ครับ